สวัสดีทุกคนพบกับเรา Nuttie แล้วนะ เย่เย่เย่วันนี้ เรา มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการหาตังค์ในแต่ละวันฉบับ Nuttie เนาะ <laughs> ก็ ในเกมเนี้ย การหาตังค์อ่ะมันก็มีอยู่ ด้วยกันหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นการลง raid เอยการ craft ของเอยการย่อยของเพื่อทำ Element Stone เอยเนาะเปิดกาชาปองเอยแต่เปิดกาชาก็คือก็เป็นแบบ เพื่อนๆเนาะที่มี กำลังมีทุนมีทรัพย์เนาะ เดี๋ยวจะมาบอกหลักๆของ 3 อย่างนี้ก่อนเลยนะก็คือการลง raid การ craft ของการทำ Element Stone เนาะ <coughs> ก็มาลุยกันเลยดีกว่าอย่างแรก การทำการลง raid ไม่ใช่การทำการลง raid เนาะ <coughs> ลง raid เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น raid 95 raid 100 raid level 105การลงรายสัปดาห์การลงรายสัปดาห์เนี่ยคือ Redeemer กดตัว G ขึ้นมาตัว G ก็ Redeemer เนาะก็จะมีอยู่ 3 ตัว ของ NA นะของ Server NA ก็ตัวแรกก็จะเป็น Sea of Reflection หรือว่า Ninghen ตัวที่2 Dark Side of the Moon หรือว่า Barler ตัวที่ 3 ตัวล่าสุดของ Server NA ก็คือ Tempering the Sword หรือ Brigitte นั่นเอง แล้วก็ Niflheim ที่ต่อไปเนาะต่อไปคือ Niflheim Special Dungeon Abyssal Arena ก็มันค่อนข้างที่จะหาตังค์จากอันนี้เป็นซะส่วนใหญ่เนาะจากการลง raid จะครับของคือไม่เท่าไหร่หรอก หลักๆคือการ ลง raid เนี่ยแหละก็ได้พวก essence ได้พวก scroll อะไรมาขายเนาะ ได้พวก ผาดอาวุธผาดรองผาดหลัก ผาดรองผาดหลักอาวุธผาดรองผาดหลักชุดอย่างนี้เนาะ ก็ ไปเริ่มจาก raid 95กันก่อนเลย4 raid The Meeting Soul The Pie of Fuller Iron Fist Distorted Touch เนี่ย Distorted Touch เมื่อกี้จะกลืนน้ำลายเนาะ ก็พวกเนี้ย จะ drop scroll rank 7 scroll rank 7ที่มีมูลค่าในตอนนี้ก็มีไลเชียสกับ The Dead Subdued ไม่แน่ใจ <laughs> Subdued scroll เข็มขัดเนาะไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ไอ้2ตัวเนี้ยพิเศษดูลาฮานกับแอสซีดาเนี่ย มันจะ drop essence ที่เอาไว้ทำแหวน 95เพื่อนๆหลายคนที่ทำตาม quest เนาะก็ไป drop แหวนนี่มากันมา ทำให้ส่งให้ไอแมวผีใน เจนไอนั่นนะไอกลาง map อะไอเมืองโคเฮนอะไอแมวผีไอแมวเหลืองอะ แล้วก็ที่สำคัญ raid 95ใน patch ปัจจุบันนี้นะ ก็มันจะ drop ของที่เอาไว้ทำ Element Stone นั่นก็คือ 4 อย่างนะ ก็จะเป็น Elemental Shard Weapon Elemental Weapon Shard อันที่2เนี่ยจะเป็น Elemental Armor Shard อันที่3เนี่ยจะเป็น Elemental Code Bundle อันที่4จะเป็น Elemental Accessory Shard เนาะ4อย่างเนี่ยจะเอาไปย่อยเพื่อทำของเพื่อทำ Element Stone เนาะมันจะย่อยได้พวกเนี้ย พวก Magic Stone เอ่ยพวก Spirit Water เอ่ย Lembent Powder Element Stone Catalyst Element Shard เนาะ พวกนี้ ต่อไป ของ105เอ้ยของ100ไม่ใช่105 Surprise Attack Devil Tower Red Stigma Gate of Madness Billion Lung Evega Nightmare Dungeon Laboratory Remembrance พวกเนี้ยจะ drop scroll rank 6ซึ่งตัวเนี้ยจะพิเศษหน่อยเดี๋ยวจะอธิบายนะ ก็ เริ่มจาก Devil Tower ก่อนเลย Devil Tower เนี่ย มัน drop Essence ที่เอาไปทำต่างหูเวล100นั่นคือ Devil Crystal หรือ Devil Tear Drop เนาะ drop ทำ Essence ทำต่างหูของดีๆนะRed Stigma ก็จะเป็นเข็มขัดเวล100นะ เข็มขัด Essence drop ทำเข็มขัดเวล100 Gate of Madness เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ Billion Lung Billion Lung จะ drop แหวน เวล100หนึ่งข้างนะ ของทั้งสายกายภาพสายเวทเหมือนกันเนาะ ไอ้นี่ก็เป็นEvega Nightmare เนี่ยหรือเซลเลนเนี่ย จะ drop แหวนอีกหนึ่งข้าง จะ drop essence ทำแหวนอีกหนึ่งข้างเนาะก็รวมกันมันจะได้ stack ถ้าใส่สองข้าง คนแหวนนะ แหวนสองอย่างสองข้างก็จะได้คิบวกหนึ่ง แล้วบอกก่อนว่า ไอเนี่ย Gate of Madness เนี่ย มัน drop scroll rank 7 2ใบ ชัวร์ๆเลยคือ scroll ใส่สมุด ซิลเลตกับทูตไม่รู้ว่าได้ scroll ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันอยู่ ตัวนี้จะ drop scroll rank 7 drop scroll ทำสมุดเนาะก็พวกนี้ก็จะมี essence ในการทำสมุดเนาะทำสมุดเวล100ทำสมุดเวล100ก็คือ drop essence จากพวกนี่แหละ จากพวกดันเวล100เนาะ scroll เด็ดๆของ ก็บอกกันว่าไอ้พวกนี้มี scroll rank 7นะคือเมื่อวานเนี่ย มันมีคน drop ไปลงดันกับลง raid เนี่ยกับใครก็ไม่รู้ มัน drop scroll The Dead มาจากไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่ค่อยชอบลงเลยนะถ้า Devil Tower แต่วันนั้น raid มันไม่เหลือแล้วไง มันมีคนได้ The Dead โอ้โห น้ำตาจะร่วงเลยทำไมไม่เป็นเรา <laughs> ก็พวกเนี้ยจะ drop scroll rank 6นะตั้งแต่ Surprise Attack ยัน Remembrance เนาะ ก็จะ drop scroll ที่มันแพงๆเลยนะ ที่แพงๆเลยก็คือ Heartless Heartless นะ Capture Heartless Capture Whipping Whipping แล้วก็ Soul Scroll Heartless กับ Capture เนี่ยจะเป็น scroll ใส่หัวกับใส่กางเกง ส่วน Whipping กับ Soul เนี่ย จะเป็น scroll ถุงมือกับรองเท้า แล้วก็ scroll Conviction จะเป็น scroll หลังเนาะ scroll หลังของอาวุธก็คือ scroll อัปเกรด scroll อัปเกรด Judgment อะ Judgment อัปเกรด แล้วก็มี scroll ประดับscroll ประดับเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาแพงมากเลยนะ พวก scroll ประดับใส่ พวกต่างหูพวก emblem อย่างนี้เนาะ ก็มันคือ scroll meaningful กับ wish scroll meaningful คือ scroll อัปเกรดจาก significant scroll อัปเกรดของ significant ส่วน wish เนี่ยจะเป็น scroll อัปเกรดของ passion ค่อนข้างที่จะแพงเดือดเลยล่ะ ราคามันเดือดมาก ต่อไป เลเวล105 Button of Rochette Can of Darkness Spearhead of Paradise Lost Under the Pale Moon Radaton Bit พวกเนี้ยแน่นอนว่า drop scroll rank 5 มันค่อนข้างที่จะแพงมากๆ แล้วก็ 4 ตัวบนนี้นะ ตั้งแต่ Can of Darkness ถึง Radaton Bit เนี่ย ตัวเนี้ยจะ drop Essence ที่เอาทำต่างหูต่างหู105เนาะ Can of Darkness เนี่ย Spear of the Paradise Lost นี่ก็จะ drop Essence ที่เอาไว้ทำเข็มขัด105 Under the Pale Moon ตัวนี้จะทำแหวน 105 สีชมพูมันจะเป็นแหวนสีชมพูรูปหัวใจเนาะ ส่วน Radaton Bit เนี่ยจะเป็น Essence ที่ drop แหวนสีฟ้า แหวนสีฟ้าเนาะ ก็พวกนี้ก็จะ drop scroll rank 5นะ ค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยเนาะ แล้วก็ Essence ทำสมุด105 The Book of Militian เนาะ ต่อไป Royal Amulet Royal Amulet เนี่ย ถ้าลงทุกวันถ้าดวงดีดวงดีนะ จะ drop ขวด เลเวล 80 100 เลเวล 80 จะได้ Mysterious Gate Mysterious Shard เกรด1เนี่ย ขายได้ แต่ถ้า drop เวล100จะเป็นเกรด2เวล100จะเป็นเกรด2แบบขายได้นะ เกรด2แบบขายได้อยู่ไหนวะ อันนี้ขายไม่ได้นะ เกรด2อาจจะเป็นอย่างนี้นะ หน้าตา ราคาก็ตามนั่นแหละ 18M 20M ก็ว่านไป อ่ะตัวนี้ Special Dungeon Special Dungeon เนี่ยจะ drop ถุงสุ่ม scroll นะ ถ้าดวงดีก็ได้ scroll ดีๆไป แล้วในถุง scroll เนี่ย มันจะมีอยู่ scroll นึงที่ไม่สามารถ drop ได้ นั่นคือ scroll dash scroll dash คืออะไร scroll dash คือ scroll ที่มันเป็น scroll หลังที่เอาไว้ใส่ชุด ทั้งหมดใส่ตรงไหนก็ได้เสื้อหัว กางเกง ถุงมือรองเท้า เป็น scroll หลัง scroll นี้จะเหยียบ 100M เลยนะ scroll dash ถ้าดวงดีเปิดได้ scroll dash ก็อิ่มอ่ะ แล้วก็พวก กล่องสุ่ม bracelet เนาะ1ดะ1รู2รู3รู4รูก็ว่าไปเนาะ ต่อไปก็ Abyssal Arena ก็จะ drop ชัวร์ๆเลย มันไม่ drop ชัวร์หรอกแต่คือว่ามันมีแน่คือ shard เกรด1กับ Abyssal เกรด1ถ้าดวงดีก็เกรด2เลยนะ ไอ้นี่ drop เกรด2เลยนะ ดันกากๆนี้ drop เกรด2นะ ก็หมดแล้วเนาะสำหรับการลง raid ต่อไป การ craft ของขายหรือ talent นั่นเองเนาะกดตัว C ขึ้นมา talent การ craft ของ ก็เวลา craft ของเนี่ย มันจะมีด้วยกันมี craft อาวุธ craft เกราะทอผ้า craft ประดับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มจาก craft อาวุธก่อนเลย craft อาวุธเนี่ย talent หรือเรียน expertise เนาะถ้าเป็นภาษาสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเรียน expertise ก็ expertise อาวุธ จะอยู่หน้าเมืองถ้ามาจากโคเฮนเนาะนั่งรถม้ามาอยู่หน้าเมืองเลยอยู่ที่บาร์ <coughs> NPC ตัวนี้เลยครั้ง ตัวนี้เนาะ ก็ expertise ไป เรียน Weapon Smithing ตัวที่2 craft ประดับอยู่ Magician Guild Magician Guild เนาะอยู่ข้างๆบาร์เลยเนาะ แบบมาทางโลโคเฮแล้วเลี้ยวขวาเลย <coughs> ก็จลาดเนาะจลาดก็จะเรียนเกี่ยวกับ goldsmith เนาะการทำประดับ ต่อไปการทอผ้ากับการทำเกราะจะอยู่ที่ Royal Army Base ก็ พอเข้ามาจากนั่งรถม้ามาจากโคเฮใช่ไหมเลี้ยวซ้ายเลยเข้าทางนี้มาเลย เดินตรงมา Path to the Royal Army เลย Army Base แหมจะ raid อีกแล้ว ก็ craft เกราะจะเป็นที่บาคิส craft เกราะนะ craft เกราะคนนี้ ลุงหนวดเนี่ยจะเป็นที่บาคิส เอ้ยไม่ใช่ครับ จะเป็น Expertise Armor เนาะ ทอผ้าจะเป็น Nail Expertise กัน ทำไมเราถึงต้องเรียน craft เรียน craft เนี่ยแหละที่จะเอาไปย่อยของเพื่อทำ Element Stone หมายถึงว่าสมมติคุณเรียนเพื่อนๆเรียน craft เกาะ เรียน craft เกาะจนถึงแบบ Proficiency 99 เข้าให้ดู Proficiency ตรงนี้นะให้ถึง 99 พอเพื่อนๆทำ Expertise อันไหนก็ได้ ถ้าสมมติเพื่อนๆทำเกาะอย่างนี้ใช่ไหมก็เพื่อนๆพอถึง 99 แล้วมันจะมี quest ให้รับมันจะมี quest ให้รับ การย่อยของเนาะการ dismantling การทำ element stone เนี่ย dismantling กับ element stone เนาะ แต่ต้อง craft ของให้ได้ 99 ก่อนนะ เพื่อนๆถึงจะมาทำได้เด้อ ก็เหมือนกันทุกอย่างเนาะมันให้ quest มาเราก็ไปทำ ต่อไป ทีเด็ดละ มาถึงช่วงสำคัญละ การทำ Element Stone แน่นอนว่าการทำ Element Stone เนี่ย มันไม่ยากหรอก เดี๋ยวขอไปเมืองหนึ่งนะ ก็ การทำ Element Stone เนี่ย มันก็เป็นอีกทางที่จะทางได้ตังไวอ่ะเป็นอีกทางที่ได้ตังไวเนาะแต่เพื่อนๆต้องก็อดทนเก็บออมเนาะ ก็ถึงจะมีตังได้ ก็อย่างที่บอกว่าลง rate 95 เพื่อเอา shard level shard 95 shard จากลง rate 95 มาย่อย ก็เข้ามาที่ของเราสมมติเป็น Weapon Smithing นะ ก็มาที่ Dismantling ก็เอา shard พวกนี้ไปย่อย shard หรือประดับก็ได้ ประดับหรืออาวุธตั้งแต่ 60 ถึง 80 เอามาย่อยได้ เอามาย่อยในที่นี้ได้นะ ก็เดี๋ยวจะย่อยให้ดูก่อน อะไรนะ มันชื่อ Elemental Armor Shard Elemental Accessory Shard Elemental Weapon Shard พวกประดับก็ย่อยได้นะ พวกประดับก็ย่อยได้ ย่อยให้หมดเลย ก็มันจะสุ่มได้ของพวกนี้เนาะ ก็ลุยกันเลยดีกว่า เห็นไหม Spirit Magic Powder 10 Element Stone Element Stone Catalyst 8 Magic Stone 1ต่อไปก็ย่อยต่อย่อยต่อย่อยต่อ ย่อยให้หมดเลยเนี่ย ปึ๊บ มันได้ทีละ20ป้าบ ก็เนี่ยนะ มันก็จะมีผงของพวกนี้ ไปย่อยต่อย่อยต่อย่อยต่อ ย่อยให้หมดเลย เดี๋ยวจะทำทีเดียวเลย ปาบโอ้ยเจ้าเจ้าอันนี้ได้น้อยไปหน่อย ได้ Spirit Magic Powder เอ้ยได้ Spirit Powder น้อยไปหน่อย ได้7อ่ะ ได้6เอ้ยไม่เป็นไร สิวสิวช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 ิว ชิว ลง raid มา 2-3 วันลง raid 95 2-3 วันเอง เครียดไรซีเรียสไร มา2 วันนะ2 วันกว่าๆ2 วันเลย ก่อนจะมาทำคลิปนี่ก็คือลง raid เอาตัวเด็กไปลง raid มาด้วยนะ ตอนนี้เราก็ย่อยของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะได้ นี่นะ Spirit Magic Powder กับ Element Stone Catalyst เนี่ยสำคัญเลยนะ สองอย่างนี้เอาไว้ทำ Intermediate Element Stone เลยเนาะก็ขายได้ประมาณเกือบ2 ล้านนะ ลืมบอกไป rate ตั้งแต่95 100 105 นี้จะ drop ตัวนี้เลยนะ Damascus Steel ก็ เอาไว้ reforge ของ เอาไว้ reforge ของอย่างเช่น reforge ของเนี้ยอย่าง reforge ก็ใส่ไปก็มันก็จะใช้ Damascus ตามจำนวนเนาะแล้วก็ essence แล้วก็กันแตก1อัน โอเค ก็จะทำ Element Stone ก่อน แล้วที่เราจะทำเราคือเราทำอันนี้นะ ก็มันเอาไว้ infuse infuse พวกสมุด infuse พวกอาวุธ พวกชุดพวกประดับนะก็อย่างนี้ก็ infuse ได้คีย์2แล้วเนาะก็คือตอนนี้ก็จะขายอย่างเดียวละ เดี๋ยวนะครับได้กี่อันเนี่ย6อันเลยจะทำได้7อันไหม7อันไหมขอ7อันดีกว่า7อันไปเลย รออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงเนาะ ส่วน redeem ลืมบอกไปว่า redeem อ่ะ redeem ตัวเนี้ย ลงถ้าลง redeemer อ่ะ เดี๋ยวนะ ลง redeemer อ่ะ เนี่ยถ้าเราลงครบ100รอบอย่างเงี้ยนะมันจะได้ skill full force มานะ full force ลง redeem ครบ100 time เนี่ยเราดูตรงนี้นะ 100% ช่างมันช่างหัวมัน เราต้องการดูแค่ตรงนี้100 time ถ้าหลังจากลงไอเนี้ยครบ100 time แล้วอ่ะ เราจะสามารถแลกอันนี้ขายได้แลก Red Moon ขายได้นะ เนี่ยแลก Red Moon แลกใบเพิ่มดาวขายได้นะ หลักๆให้แลกแค่2อย่างนี้นะอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจมัน เนี่ยสองอย่างนี้ Red Moon กับ คูปองใบเพิ่มดาวเนาะ อันนี้ก็ขายตั้ง 25M แต่ถ้า infuse ได้คีย์2ขึ้นมาก็ 65M เลยนะ ลืมบอกไปขอโทษทีขอโทษที พวกนี้ก็หาตังค์ได้ ลงเก็บไว้เก็บแต้มไว้65อัน60อันเนี่ย พยายามลงให้มันครบเด้อ ไป Element Stone กัน ถ้าอันนี้ไม่พอนะ ถ้าสมมติเนี่ย อันนี้ขาดเหลืออันสองอันเนี้ยก็มาดูของที่ใช้ craft เนาะ Lambent Powder 1 Spirit Water 1 Element Shard 1 Magic Stone 1 อย่างเงี้ยเนาะ ก็มา craft เอา แล้วก็ต่อไปก็เราจะมา craft ไอ Element Stone Catalyst แล้วก็ Spirit Magic Powder เพื่อที่จะ craft เป็น Intermediate Element Stone เนาะ ก็เราจะไป craft ขายกัน ก็ craft ได้ 7 เม็ดก็โอเค ลง raid กี่วันอะ ลง raid อยู่ 4-5 ลง raid อยู่ 4-5 ตัว ลงแค่ rate 95 นะ ก็ประมาณ 3-4 วัน เอ้ย ถึงปะวะ 2-3 วันเอง วัน 2 วัน 2-3 วันเอง ไม่ถึงอะ ดวงดีก็ได้เยอะ ดวงซวยก็ได้น้อยอะ แค่นั้นแหละ ก็เพื่อที่จะทำคลิปนี้แหละ ก็เนี่ยแหละต้องลงดันตรงนี้นะ ส่วน 105 เนี่ยก็ drop scroll rank 5 นะ ลืมบอกไป แล้วก็ essence สมุดเวล 105 นะ scroll rank 5 เนี่ยไม่ค่อยรู้จักเลย แต่มันแพงอ่ะ หลักๆคือมันมี Brutal Sorrowful Scroll คู C O C O O L แล้วก็สกอร์ไอเขาเรียก scroll นะ scroll เข็มขัดเนี่ย ชื่อจำไม่ได้ แพง scroll rank 5 แพงมาก แต่หลักๆเนี่ย ให้เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครสัก 4-5 ตัวเงี้ย ก็พยายามให้ลง rate 95 ให้ได้ หรือไม่ก็ลงถึง rate 100 ได้ก็ดี อย่างเราเนี่ย เราสามารถตัวละครเรา 3 ตัวเนี่ย สามารถไป rate 100 ได้ 100 ได้ทุกตัวเลย ไม่รวมกิมเดนแล้วกัน กิมเดนมันไปถึง 105 ตัวรองอีกตัวนึงก็ไปถึง 105 ได้ แต่อีกตัวนึงตัวเวล่าเนาะ เวล่ามันไปได้ถึง 105 แต่ตัวคาร์ล็อกจะลงได้แค่ถึงเวล100เนาะ เวล100 ตัวสุดท้าย ถ้าทางที่ดีแนะนำให้ลงถึงเลเวล100 ตัวสุดท้ายก็พอแล้วนะ แต่ตัวหลักก็ให้มันลงสัก 105 เนาะ อย่างต่ำสัก1ตัว โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ก็เนี้ยให้ดูเลยนะ ก็ damage เท่านี้เท่านี้ <laughs> คี Attack Surplus ตัวนี้ก็จะทำให้แรงนะ Attack Surplus เนี่ย ปลด limit นั่นเอง ปลด limit เพื่อทำให้เราแรงอ่ะ ก็วันนี้มีเท่านี้แหละ แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย